เขียวนี่เนาะ
วันนี้
ตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ย
จะพาน้องไป ใส่ชุดไทยเบิ่งเนาะครับ
ตื่นเต้น
เฮาอยากใส่เด้เฮาอยากเป็นแบบแม่กาลเกตนั่น
นะ แม่กะละเกียด
แม่กาลเกตพี่น้อง
เดี๋ยวไปหาดูว่าตรงไหนเขาให้เช่าเนาะ เป็นไงบ้างครับ
แดงเลยน้องงาม
ฮะ
เป็นได้พี่น้องงามบ่
<laughs> สมกับไอ ความฝันที่ฝันไว้ใช่ไหม นี่คือชุดอะไร บอกหน่อยได้ไหม
ไทย
ชุดไทย ชุดแม่กาลเกตหรือว่าไอ้ชุดอะไรครับ ฮะ
เป็นชุดแม่กาลเกต
<laughs>
สบายดี
สบายดี กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน
น้องสาวเราเซโน
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องในเช้าวันเสาร์เนาะวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ มาพ้อกับพวกเราอีกแล้วสองนาลานเนาะพี่น้องเนาะทีมงานสองสาวลาวเซโนดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเลยจ้ะพี่น้องซึ่งมื้อนี้เนาะก็ มีเรื่องราวดีๆของ หนูน้อยทางฝั่งลาวมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะความฝันอยากจะเป็นอเจ้าเอยนะพี่น้องเนาะ
แม่น
<laughs> กะมื้อนี้เนาะน้องก็ได้ มาเที่ยวประเทศไทยเนาะแล้วก็ได้ไปเที่ยวที่วัดประเทศไทยและได้แต่งตัวเป็นอเจ้าสมดังใจปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเรื่องราวก็แบบว่าน่ารักมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากจะนำภาพมาบรรยากาศนำคลิปน่ารักน่ารักมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับเนาะพี่น้องเนาะจากช่องของบ่าวไซคนโกเนาะกาฝากไปให้กำลังใจ เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสมุภาจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์เนาะฝากเข้าไปให้กำลังใจคลิปต้นฉบับเพิ่นเด้อพี่น้อง เว้าหลายก็ยายห่างเนาะพี่น้องเนาะตอนต่อไปเอาเป็นว่าเฮาไปรับชมคลิป อเจ้า
เจ้า
เอ
เอ๋
ยนำกันนะพี่น้องเนาะ
ย
ว่าเรื่องราวจะสนุกขนาดไหนเนาะจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องเฮาก็ต่อจากคลิปที่ว่าไอ้พาน้องไอ้เที่ยวที่วัดนะเนาะครับ ก็เฮา
วันนี้เราก็มาเที่ยวต่อ
ก็เลยที่พาน้องต่อไปนู่นนะครับวัดนั้น วัดนั้นที่ให้น้องไปไอ้ใส่ชุดไทยลองเบิ่ง ให้น้องไปใส่ชุดไทยลองเบิ่งว่า
ว่าน้องสิงามขนาดไหนพี่น้องไปรับชมรับติดตามได้เด้อ
<laughs> สิเป็น วันนั้น หนูจะไปเที่ยวที่วัดไหนนะ ที่
ไง
ไหนนะ
ไง
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของออไซคนโกด้วยพี่น้องเดี๋ยวเราจะให้พี่น้องไปนู่นนะครับ ไปนู่นครั้งแรกครับ นี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันที่เราจะไปเที่ยวที่วัดนี้ครับ
วัดหยังท่านผู้ชม
ก็จะให้น้องไปใส่ชุด
ถามบอก
คนพาเห็นแต่บ่จื่อเนาะ
อเจ้าเหรอ
บ่เคยได้เห็นคลิป reaction
จะให้น้องไปใส่ชุดอเจ้าลองดูว่า จะออกมาเป็นแบบใด <laughs> ไปพี่น้องไปนำกันเลยเนาะ
ตื่นเต้นแทนน้องอยู่พี่น้อง
สุดแสนดีใจเนาะ สุดแสนดีใจที่ ยิ่งฮอดมือใกล้สิเมื่อแหงผมกับพาน้อง มาเที่ยวทุกที่ที่เฮาสิพาน้องไปได้นะครับพี่น้อง ก็อยากให้น้องได้ไปเบิ่งแล้วก็ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆของประเทศไทยเนาะว่า มีหยังแหน่นะแล้วก็ ประเพณี วัฒนธรรมเนาะ ตอนนี้เฮาอยู่ ท่าเรืออีกฝั่งหนึ่งของวัดอรุณครับ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นครับ
โอ้วัดอรุณบ่พี่น้อง ว้าวพี่น้องแม่น้ำกว้างใหญ่แฮงเนาะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล
ว้าว
้ว
แม่น้องมีกบ
ถึงแล้วครับ
อ๋อคนหลายเลยพี่น้อง
แม่
พี่น้องตอนนี้เราก็เข้ามาที่วัดอรุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะเข้ามาถ่ายบรรยากาศเนาะเห็นตั้งแต่
มาเที่ยวชม
เขา ถ่ายเนาะถ่าย ทีนี้เราก็เลยมาดูแล้วก็มาสัมผัสแบบจริงๆไปเลย
มาเที่ยวชมพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
งามแพงเลยพี่น้องเอ้ย หญ้าหนาสีเขียวนี่เนาะ
ตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ย
วันนี้
แม่น
จะพาน้องไป ใส่สุดไทยเบิ่งเนาะครับ
ตื่นเต้น
เขาอยากใส่เด้เขาอยากเป็นแบบเขาอยากเป็นแบบแม่กะละเกดนั่น
ฮะ แม่กะละกีด
นี่กำลังคิดพี่น้อง
เดี๋ยวไปหาดูว่าตรงไหนเขาให้เช่าเนาะ
เราก็อยากเป็นคือกัน
เช่าชุดก่อน เดี๋ยวไปถามคน
นี่อยากเป็นแม่กาลเกต
ฮะ
เป็นพี่น้อง
ใส่
จ้าเป็นผู้ชายได้
ใส่ลืมตัวพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ
โอ้แต่ก็ นี่แหละที่นางมา
โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เคยเห็นแต่ในทีวีเนาะวันนี้เราก็มาเห็นจริงๆ
ไม่เห็นจริงๆเลย
เคยเห็นแต่ในเดือน 10
ไม่ไปใส่ชุดไทยอยากเป็นแม่การะเกดแล้ว
เคยเห็นแต่ในเรียน
เอ้าไปใส่สุดท้ายอยู่วะอยากเป็นแม่กาลเกตแล้ว
อยากเป็นเหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปหา มองได้เขาก็ให้เศร้าสุดนะ
ก็ทั้งคุณละมั้งคนหลาย
ไปพี่น้องไป คนหลายขากอีหลีได้พี่น้องกัน โอ้สุดๆไปเลย เนี่ย นี่แหละครับประเทศไทย สวยงามจริงๆ ตอนนี้เฮาสิพาน้องไป เช่าชุด ไทยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาต ถ่ายคลิปกับเจ้าของร้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเฮาพาน้องมา ไอ มานี่แหละมาใส่สูทอันนี้แหละครับพี่น้อง ลองเบิ่งเฮากับมาทารุ่นคือกันเนาะว่าน้องอันจะออกมาแบบใดตอนนี้น้องมะลิก็ ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นเข้าไปเปลี่ยนสูทเลยพี่น้อง มารอชมนำกันเนาะว่าน้องออกมาจะเป็นท่าไหน <laughs> ความฝันก็คือเห็นไออยู่ในหนังเรื่องที่ว่านะเนาะอเจ้านะพี่น้อง น้องก็เลยอยากมา ใส่สูทแบบนี้นะครับ ไม่นานแล้วครับไอ้ทำไมนักท่องเที่ยวถึงได้มาวัดนี่กันแบบเต็มเลยเนาะครับสวยงามจริงๆพี่น้องดูตัวจริงแล้วเนาะ เขาก็เคยเห็นตั้งแต่ อยู่ในทีวีหรือว่าอยู่ในตามคลิปที่ว่าเขาเจ้าเอาลงเนาะแต่ว่าวันนี้ผมก็ได้มาเห็น กับหูดูกับตาเลยพี่น้องสวยงามจริงๆเนาะนักท่องเที่ยวหลงไหลเนาะชาวต่างชาติ ไหลเข้ามาเต็มเลยในวัดนี้นะ บ่ขาดตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำ เดี๋ยวหลังจากที่ว่าน้อง เปลี่ยนสูทแล้ว กับผมสิพาน้องเข้าไปข้างในอีกเนาะครับ พี่น้องออกมาแล้วแม่กาลเกต
เอ้ายัง
เอาผ้าเอา
ให้เขาแต่งให้อีกยังทันแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ให้เขาแต่งผมให้น้อง
ความฝันเป็นจริงพี่น้องเอ้ยฮะ
คือเปลี่ยนกันหมด
ไอ้เป็นบ่อดับปานใดครับแค่
ยังงามน้องหล่ะ ถ้าอยู่ร่วมกันด้วยนะเป็นบ้าเป็นมูเป็นกันนะ
เห็นบ่ เราก็คอยดูน้องไอ้แปลงร่างเนาะ พี่น้องบ่ต้องไอ้นั่นดราม่าด้วยครับเพราะว่าผมขออนุญาตจากในจุดนี้ที่ว่าผมถ่ายให้พี่น้องได้เห็นหน้า ไอ้ทุกคนที่อยู่ในนี้เนาะครับ
โอ้ ไปส่งกันนะ
ตอนนี้น้องกำลังถูกแปลงร่างเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ้าให้ไอ้ ร้านเพิ่นแต่งหน้าให้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาน้องเข้าไปข้างในเลย เฮ้ยอันนี้แหละครับพี่น้องคือเป็นความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะที่อยู่ตามบ้านนอกบ้านนาแล้วก็ได้เห็นตาม ทีวีหรือว่าอยู่ใน โทรทัศน์ก็ มันก็มีความฝันอีกแบบหนึ่งเนาะของน้องเขาก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็น้องก็อยากมาเที่ยวมาหาประสบการณ์แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมเนาะว่า มันแตกต่างกันทำใดนะครับ เป็นไงบ้างครับ
แดงแล้วนะ
ฮะ
เป็นได้พี่น้องงามบ่
<laughs> สมกับไอ ความฝันที่ฝันไว้ใช่ไหม นี่คือสุดอะไร บอกหน่อยได้ไหม
ไทย
สุดไทย สุดแม่กาลเกตหรือว่าไอ้สุดอะไรครับ ฮะ
เป็นชุดแม่กะละเกด
<laughs> ที่บ้านเรามีไหมแบบนี้
บ่มี
บ่มีบ่ โอ้โห เราก็ต่อจากคลิปที่ว่าพาน้องไปวัดไอ้สะเกตนะครับพี่น้องก็เลยไอ้พาน้องมาวัดอรุณเลยครับ
ใส่ผมข้างในเนาะ อืม
เพราะว่าไอ้ผมมีเวลาบ่หลายเนาะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ส่งน้องกลับ ประเทศลาวแล้วครับไปเรียนหนังสือ
หนูหันหน้ามาหน่อยค่ะ ค่ะดีใจไหมคะ
เฮ้ย
ดีใจ
น้องมะลิได้มันแต่งตัวเป็นออเจ้าแล้วมีความรู้สึกเป็นอะไร
ดีใจมาก
ม่วนดีใจตื่นเต้นที่ได้เคยใส่เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์แล้วก็อยากใส่ลองเบิ่งมื้อนี้ก็ความฝันเป็นจริงแล้วได้มาใส่ชุดอเจ้าเป็นแม่กาลเกต
เป็นแม่กาลเกตบ่ แม่กาลเกตอันนี้เอื้อย แม่ก็เอื้อยแม่กาลเกตบ่
อันนี้แม่จันว่า
สบายดี
แม่จันว่า
จนว่า
น้องมะลิน่ะเป็นแม่กาลเกต โอ้ได้ใส่สมใจแหละ
โอ้ยตื่นเต้นเลยเนาะ
ใส่จำใจแล้ว
แม่น
เป็นอะไรมีความรู้สึกว่างามอยู่บ่
งาม
งามแล้วเป็นอะไรมากอยู่บ่
มาก
เออพี่น้องเอ้ยอดยิ้มตามบ่ไหวเลยเนาะ
โอ้ของเจ้างามเนาะ ครับ ได้เป็นแม่กาลเกตน้อย
ปาดโถงาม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 
เป็นไง สวยบ่สวยบ่ เป็นแม่กาลเกตน้อยงามงาม
แม่กาลเกตกับแม่
จันว่า
จันว่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันมีแบบมีความสุขขนาดเลยคลิปนี้เนาะแบบ
มื้อนี้ก็คนหลายหลายพี่น้อง
เห็นตัวเองขนาดนั้นพี่น้องเนาะเห็นตัวเองเลยพี่น้องคลิปนี้เนาะ
ได้พี่น้องไม่อยากเอาความวัด
ได้
นักท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้อง คนเต็มเลย บรรยากาศธรรมชาติ
ตอนนี้ผมกับจิพาน้องเข้าไปข้างในไอ้วัดนะเนาะครับ แต่งตัวแล้วเรียบร้อย นักท่องเที่ยวก็หลายคักพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็พาน้องเขาเข้ามาครับเขามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นักท่องเที่ยวเต็ม หลายคักอีหลี ขึ้นข้างบน พาน้องมาเที่ยวแบบ จริงๆเนาะครับแต่งตัวด้วย จะพาน้องขึ้นไปข้างบน
โอ้พี่น้องเอ้ย
สูงคักสูงแน่ครับพี่น้อง เอากับสิพาน้องมาอีกมุมหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ขึ้นแล้วก็ลง เดี๋ยวสิมาให้พี่น้องเบิ่งหลายๆมุมนะครับ ผมสิถ่ายบรรยากาศ สูงมากครับพี่น้อง
เนาะพี่น้องเนาะ
ดูฟังนู้น
แบบว่าลายหลายเนาะลายแกะสลักแบบมันเห็นลายค่ะ
ก็ไปทางไหนเนี่ย
ไปเรื่อยๆอ๋อเจ้าไปเรื่อยๆ พาพี่น้องชมบรรยากาศอยู่ข้างนี้นะข้างวัดนี่ครับ ดูนักท่องเที่ยว มาเที่ยวมาชม เต็มเลย น้องก็สุดแสนดีใจเนาะพี่น้อง ได้มาเที่ยวอยู่ในสถานที่สำคัญของประเทศไทยเนาะ สุดคุ้มมาก
นักท่องเที่ยวก็หลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องครับ มีแต่ใส่สุดอเจ้าเต็มหมดเลยครับ อยู่เทิงก็คือกันเนาะ ผู้ใดมาอยู่ในไอ
คุณลูกค้าก็อยากใส่พี่น้อง
แม่คือ
สถานที่นี่นี่
นะยอพี่น้องยอวันพระเอกเต้นเลย
มีแต่แต่งสุดนี่สุดอเจ้าอะครับ สวยงามเนาะ ต่างได้แนวใด คุณพี่น้อง <laughs> น้องมาลีอยู่ข้างล่าง
ออเจ้าน้อย
อเจ้ามาจากลาว
เออ
นี่ถ่ายรูปโซฟี
ยิ้มหน่อย สองสาม เอายังไงบ้าง
คลิปนี้สมุพาเห็นตัวเองขนาดเลยพี่น้อง
สะบัดทรงหน่อย นิดหนึ่งสองสาม โอ้สวยมาก
สุดยอดเลย สวยงาม น้องมาลีกำลังถ่ายรูป เพื่อ ไปอวดเพื่อนอยู่ที่ประเทศลาว
ตาหูเพื่อนพี่น้อง
สูงสง่า อ๋อ เจ้าสำรองวะ
ทำลอง เป็นตัวจริง
อเจ้าคืองามแท้อเจ้านั่นคืองาม
กำลังสิไปถ่ายแบบ
เป็นอเจ้า มันเป็นอะไรกับความรู้สึกเราลองเราความรู้สึกดู
ม่วนบ่เคยมาวัดจักเทื่อตั้งแต่เกิดมาก็เลยมาครั้งแรกในชีวิต
ก็ได้มาแต่งตัวแบบ
คลิปนี้กาสิจบส่ำนี้แล้วเนาะครับพี่น้อง กาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพอไส้คนโก้ด้วยนะครับ กามาสร้างฝันให้น้องได้
ตามช่อง
สำเร็จเนาะ
ต้นฉบับเพิ่นได้
ใส่ชุดอเจ้า อเจ้านี่อเจ้ามาจาก
จากประเทศลาว
มีความสุขอยู่บ่
ม่วนบ่
ม่วน
ยิ้มหน่อย
วันนี้น้องก็ดีใจที่สุดพี่น้องได้มา
ดีใจจน
แต่งตัว แบบเป็นชุดอเจ้าเนาะเพราะว่าเห็นตามละครหรือว่าอยู่ในทีวีก็เด็กน้อยเนาะก็เขาก็มีความฝันเนาะความฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็ อยากมาใส่ชุดแบบนี้ผมก็เลยมีเวลาก็เลยได้พาน้องมา ดูแล้วก็มาชมบรรยากาศเนาะเห็นกับหูดูกับตานะ สำหรับที่นี่ก็
สวัสดี
กาได้จบไปแล้วนะพี่น้องซึ่งคลิปก็แบบว่ามีความแบบสนุกสนานมากๆเลยนะพี่น้องเนาะ
แม่น
เห็นน้องแต่งตัวเป็นอเจ้าสมุพาก็อยากเป็นอเจ้านำเลยนะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าเห็นตัวเองพี่น้องเพราะว่าเฮาดูในแบบละครอีหยังเฮาก็แบบอยากเป็นนางเอกอีหยังประมาณนี้นะพี่น้อง คือสมุพาเลยเนาะ <laughs> สมุพาแต่ยังน้อยแบบนี้เลยพี่น้องตอนยังใหญ่ก็ยังไข่คือเก่านะพี่น้องเนาะน้องเมฆนี่ก็อยากเป็นอเจ้า
บอกที่ว่าเป็นเจ้าไม่ต้องมาเองมีผู้ชาย
ก็เรียกว่าอยากเป็นนางเอก สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมภาพบรรยากาศของวัดอรุณเนาะแล้วก็ดูหนูน้อยสาวลาวเนาะที่ได้แต่งตัวเป็นอเจ้าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งน้องก็ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะพี่น้องเนาะ สาวบุภาและน้องเมฆก็มีความฝันอยากจะไปเที่ยวประเทศไทยคือกันนะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้เฮาได้แต่ฝันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝาก PFC สานฝันให้ น้องเมฆกับสาวบุภาโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้พี่น้องเพื่อให้ สาวบุภามีกำลังใจทำคลิปแล้วก็มีรายได้เพื่อมาเป็นปัวตนเองไวๆได้ไปเที่ยวไทย ไวๆนะพี่น้องเนาะซึ่งกา มี PFC กา ให้กำลังใจแล้วก็เชิญชวนไปเที่ยวไทยหลายนะพี่น้องเนาะซึ่งสาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณ PFC ทุกท่านเด้อที่แบบว่าเชิญชวนไปเที่ยวไทยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะก็หวังว่า PFC จะมักและชื่นชอบในการนำเสนอคลิปของพวกเราเนาะสาวบุภาและน้องเมฆจะได้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องมื้อหน้าพบกันใหม่เนาะสบายดีสวัสดีค่ะ
สบายดีบาย